ดีค่ะ โอ้โห มีนกนกนก นกเยอะแยะเลยค่ะ นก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  โอ้นกเล็กนกใหญ่ มาชมนกนะคะ ที่เกาะสวรรค์ค่ะ นกนกนก โอ้ย นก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  โอ้นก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  มีแต่นกเกาะนกค่ะ เกาะนกค่ะ ที่ดอนสวรรค์นะคะ นกเยอะแยะเลยค่ะโอ้ยนกนกนก นกนก
Other side.
โอ้นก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  เห็นไหมคะนกนกมีแต่นก นกเยอะแยะเลยค่ะ โอ้นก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  โอ้ยพิลึกนกพิลึกนกพิลึกนก นกมาอยู่แถวนี้เบิดนกนะ ก็หลายขนาดเลย เอ้ยสุดยอดเลยค่ะ ใครยังไม่เคยมานะคะ มาเลยนะคะ มีแต่นกมีแต่นก รังนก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  นกนกเยอะจังเลยจ้า โอ้ยนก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 มาเด้อไปอยากมาเที่ยวมาเด้อมาเที่ยวบ้านเฮาเด้อนกหลายขนาดเลย
แม่แม่
โอ้ยนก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 ค่ะสวัสดีค่ะ
อะไรเนี่ย